ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 2 ได้ร่วมกันปฏิบัติตนตามมาตรฐานทางจริยธรรม ประมวลจริยธรรมและข้อกำหนดจริยธรรมอย่างต่อเนื่อง เป็นส่วนหนึ่งของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมในการขับเคลื่อนองค์กรสู่ความเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ โดยมุ่งเน้นคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในหน่วยงาน รวมทั้งการส่งเสริมและรักษาไว้ซึ่งคุณธรรมพึงประสงค์ 5 ประการ อันได้แก่ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีของบุคลากรของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 2 ให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณภาพ ภายใต้องค์กรธรรมาภิบาล ตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ ภายใต้คุณธรรมเป้าหมาย ปัญหาที่แก้ และความดีที่อยากทำ ที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 2 ได้กำหนดไว้ ปัญหาที่แก้ อาทิเช่น การรักษาสิ่งแวดล้อม การรักษาความสะอาด และการทำ 5 ส ไม่ว่าจะเป็นสะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และการสร้างนิสัย ความดีที่อยากทำ อาทิเช่น การเสริมสร้างจิตสำนึกต่อสถาบันชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ และการสร้างจิตบริการ ต่อผู้รับบริการ การมีจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น สังคม ประชาชน ส่วนรวมโดยไม่หวังผลตอบแทน การสืบสานประเพณี วิถีวัฒนธรรมไทยอันดีงาม โดยการขับเคลื่อนผ่านการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ประจำปี 2568